สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผมแซมมีรถเข้าใหม่มาแนะนำ1คันถ้วนๆนะครับผมสำหรับคันนี้นะรถเพิ่งเข้ามาเมื่อเช้าเลย มี1คันเท่านั้นแซมเห็นน่าสนใจดีนะครับผม แจ้งก่อนเลยนะครับ ราคารถยังไม่มานะครับผมแซมต้องมาทำคลิปวิดีโอให้กับคุณลูกค้าดูก่อนนะเผื่อมีใครสนใจก็ทักมาหาแซมส่วนตัวได้เลยนะ หลังไมค์มาได้เลย ที่เบอร์ 0663543692 นะครับ เดี๋ยวแซมส่งข้อมูล รายละเอียด รูปภาพ รุ่นรถให้นะครับผม วันนี้ราคายังไม่มานะครับ ราคาน่าจะมาสัปดาห์หน้านะ มีคันเดียวเท่านั้นนะ น่าสนใจมากคันนี้นะครับ เป็น โตโยต้า รีโว่ 4 ประตูยกสูง เครื่องยนต์ 2.8 High นะครับ ตัว 4 Wheel นะครับผมปี 2022 นะ คันนี้สวยมาก 4x4 นะครับผมตัวใหม่ล่าสุดปี 2022 นะครับ หลังคาแคลรี่บอยเสมอเก๋งนะครับ คันนี้ที่แซมดูแล้วกล้อง 360 องศาเลยนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 ตำแหน่งด้านหลัง 4 ตำแหน่งรวมทั้งหมดเป็น 6 ตำแหน่งเลยนะ สวยมาก ตัวไฮนะครับผมมีต้องเก็บงานนะครับ มีประตูหลังซ้าย แก้มหน้าซ้าย กันชนหน้านะ เดี๋ยวจัดการให้นะ นี่กันชนหน้าดูก่อน เซ็นเซอร์หน้า 2 ตำแหน่งนะ แล้วก็กล้องจะอยู่เหนือ ป้ายทะเบียนนะ นี่กล้องหน้านะครับ 2,800 ซีซี 204 แรงม้านะครับผม เดิมสนิทนะ ดูฝาดูสวยไหมฝาสวยนะเห็นไหม รอยอาร์คต่างๆสวยนะ สีรองพื้นด้านในไม่เงานะ แล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์หรือว่าเรียกว่าตาไก่ต้องมีนะอันนี้คือปกติที่มันจะมีการเคลื่อนนี่คือปกตินะ รอยรูนี่รูกลมๆคมๆเท่ากันนะ สวยนะ หัวน็อตสวยมากดูเห็นไหม ตัว L ชัดเจนมากนะ ซอกในสวยดูห้องเครื่อง แห้งๆสวยๆเลย แผ่นเพจนะครับ ซ้ายขวาหมุดยึดสวยงามนะครับผม ลงท้ายด้วยนี่ 22 นะเดี๋ยวเช็ดก่อนให้ดูใหม่ 22 ชัดเจนนะ มาดูแก้มหน้าซ้ายหน่อย เห็นไหมสวยไหมนี่ LW แล้วก็ ตัวโลโก้โตโยต้านะ อีกฝั่งหนึ่งต้อง RW นะ เดี๋ยวพาไปดูนี่ต้องเคลมให้ แก้มหน้า เวลาเคลมไม่ได้แกะนะ ไม่ได้แกะตัวถัง body แน่นอนนะ ไม่ต้องห่วงรถจะมีตำหนินะ ดูไฟหน้านี่สวยมากเลย LED เต็มระบบนะ ไฟตัดหมอกก็ LED สวยมาก นะ เนี่ยดูหม้อน้ำก่อน เนี่ยหม้อน้ำสวยเลยเห็นไหมหม้อน้ำเดิมลืมให้ดูมาดูต่อ คานสวยนี่คานสวยนะ สวยงามแล้วก็ นี่สวยนะ หัวน็อตต้องสีดำนะครับ ของรีโว่ต้องหัวน็อตดำนะ นี่เห็น mark ตรงกันเป๊ะ นะ ชัดเจนนะครับโตต้า นี่ตรงกันเป๊ะเลยนะครับ ตัว R นี่สวยงามนะ แล้วก็นี่ น็อตที่ยึดกับคานหน้ากับหม้อน้ำเห็นไหมไม่มีรอยไขนะ ดูเห็นไหมไม่มีรอยล้มของหัวน็อตนะครับ ต่อมาดู น็อตห้องเครื่องยนต์นะ ไม่มีสนิมนะครับ ไม่มีสนิมนะ สวยมาก ปั๊มลมดูดี เบรก ABS สวยงาม ชัดเจนนะ โลโก้โตโยต้าชัดเจนมาก หัวน็อตเห็นไหม เอามือลูบๆไปมันจะ เขาเรียกมนๆนะครับเห็นไหมจะไม่มีรอยล้มของหัวนะ รอย arc ต้องมีนะ รอย arc หรือว่าจุด spot ตัว R ชัดเจนนะ มาดูแก้มต่อแก้มขวา ชัดเจนนะ RW แล้วก็โลโก้โตโยต้าหัวน็อตไม่ล้มนะ สวยมากบอกเลยสวยมากนะครับ สวยเลยสวยเลย เนี่ยเห็นไหม ต้องมีนะ ต้องมี ต้องมี เดิมสนิทนะครับผมคันนี้นะ ดูเห็นไหม สวยจริงบอกเลยสวยจริงนะครับ ยางคันนี้ยางปีเท่าไหร่เอ่ย ยางขอบ 18 นิ้วนะครับ 265/60 R 18 ยางปี 2024 สัปดาห์ที่ 9 นะ เห็นไหม สวยไหมสวยนะ เดี๋ยวลองมุดดูคานล่างหน่อยสิ ดูดีไหม โอ้ เห็นไหมดูดีไหม เนี่ยดูดีนะ คานล่างดูดีเลย มือเปิดโครเมียมนะครับ เป็น smart keyless นะ แตะแตะแตะเอานะ แตะเอาเลย แล้วก็มีตัวนี้ด้วย เห็นไหม Blind Spot Mode นะครับ เวลาเรา จะแซงขวาหรือแซงซ้ายเนี่ย จะมีไฟสีเหลืองๆเตือนนะครับ จุดบอด นะครับผม นี่เห็นไหมจะเห็นไฟส้มๆไหมเห็นไหม กดนี่แบบเนี้ย เนี่ยมันจะเตือนเรานะครับผม แล้วก็คันนี้ เบาะไฟฟ้าเฉพาะฝั่งคนขับนะครับ นี่เบาะไฟฟ้าเฉพาะฝั่งคนขับ นะครับผม ความปลอดภัยแน่นๆ เปี้ยๆเลย ถุงลมคันนี้ 7 ลูก นะครับ 2 ลูกแรกอยู่คู่หน้า นะ 2 ลูกถัดมาอยู่ ข้างเบาะคู่หน้าเป็น 4 แล้วนะ 2 ลูกถัดมาตรงนี้ครับนี่เห็นไหม นี่ เสา A ยาวจนถึงเสา C อีก 2 ลูก รวมเป็น 6 ละ ลูกสุดท้าย เฉพาะฝั่งคนขับนะที่หัวเข่า เฉพาะฝั่งคนขับรวมทั้งหมดเป็น 7 ลูก รวมไปถึงมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยเวลาจะยกเลิกกดตัวนี้ แล้วก็ กดยกเลิกตัวเตือนจุดบอดหรือว่า Blind Spot Monitor ยกเลิกตรงด้านนี้นะ ส่วนในนี้วิวคือเวลาดูกล้องที่หน้าจอเดี๋ยวแซมพาไปดูนะ Push Start ดูขาคันเร่งไม่หนิมนะไม่หนิมเลยเนี่ยดูขาสวยมาก ไม่หนิมนะครับผมมาดูแก้มก่อนเลย สวยสวย พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับกระจกอัตโนมัติ4บานเลยนะครับพับไฟฟ้าทั้งหมดนะ ดึงเลย โอ้ยแน่นมากอ่ะเห็นไหม สวยเรียงเม็ดสวยคมๆนะสวยงามเลย เราดูข้างในก็ได้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นเหล็ก เนี่ยสมานกันแน่นๆเลยนะครับถ้ามันมีการโดนมาเนี่ยมันจะมีรอยเชื่อมเนี่ยไม่มีนะ เห็นไหม ไม่มีให้ดูชัดๆดูเห็นไหม มันจะไม่มีรอยเชื่อมเลยเห็นไหม เห็นไหมเป็นเหล็กประกบกันเป๊ะๆเห็นปิดก่อน ดูซอกต่อเห็นไหม สวยมากดูหัวน็อตเนี่ยสวยเห็นไหมหัวน็อต สวยงามนะนี่แล้วก็ที่แซมบอกสติ๊กเกอร์มก.จะย้ายมาอยู่ฝั่งคนขับแล้วนะครับรถปีใหม่ๆปี21ขึ้นมันจะไม่อยู่ที่ห้องเครื่องแล้ว นะครับเวลาล้างรถระมัดระวังอย่าไปแกะนะอย่าไปแกะเด็ดขาดนะเติมลมยางสวยนี่ลมยางไนโตรเจนนะ พวงมาลัย multifunction นะครับสวยมาก นะครับมี ตัว cruise control ด้วย แต่แซมไม่แน่ใจว่าเป็นแบบ Adaptive Cruise Control แบบเป็น Stop and Go หรือเปล่านะแต่ถ้าเป็น Cruise Control เนี่ยเป็นแน่นอนละแต่ไม่แน่ใจว่าเป็น Adaptive หรือเปล่านะมา ดูเข็มไมล์เล่นๆดีกว่า 119,187 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับสำหรับคันนี้นะ นี่ก็การตั้งค่าได้เยอะแยะมากมายเดี๋ยวลองดู เนี่ยตั้งค่าปรับ มอนิเตอร์ต่างๆภาษา Eco Mode เนี่ยต่างๆนี่ลำนี้ นี่นะข้อมูลการขับขี่เตือนต่างๆสีลองเปลี่ยนสีดูสิโอ้สีแดงแล้วกัน สีแดงเป็นไง เป็นไงวะอ๋อ จอมันจะเป็นสีแดงแค่นั้นเอง คิดว่าอะไร ลองดูใหม่ สีน้ำเงินแล้วกันปึ๊บมาตรฐาน อ๋อนึกออกละ จอวิทยุด้วยเป็นสีแดงโทษทีครับปรับ สีออกเทาๆอ่ะฟ้าๆอันนี้สีเทา นี่สีน้ำเงินมาตรฐานอ่ะ เอาเป็นสีนี้แล้วกันมาตรฐานแล้วกัน ตัวนี้ อ๋อตรงนี้โทษทีครับอ๋ออยู่นี่นี่ต่างๆแล้วก็ Eco Saving ราคาน้ำมันอะไรครับเนี่ย อะไรเนี่ยป้อนต่างๆ โอ้เยอะแยะมากมายเนาะลองไปศึกษากันดูแล้วกันนะ ด้านขวาปรับในเรื่องของหน้าจอวิทยุหน้าจอผู้ขับขี่ ด้านซ้ายหน้าจอ วิทยุเป็นระบบสัมผัสทั้งหมดนะ มาเดี๋ยวดูเข้าเกียร์ R ให้ดูมีกล้องถอย หมับเขาให้นี่กล้อง 360 องศา นี่คือกล้องถอยหลังนะ ปรับมุมมองได้ เป็นเส้นนะนี่ปรับเอามุมมองปรับ กว้างเต็มๆหรือว่าเล็กแบบนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะดู กล้องด้านหน้าล่ะ กล้องบันทึก 360 องศากดเลย เรากดตรงนี้นะ ที่แซมบอก กด view view คำว่า view ตรงนี้นะ เดี๋ยวกดให้ดู มา เดี๋ยวเราเข้าเกียร์ P ก่อน นี่เข้าเกียร์ P ปั๊บ เดี๋ยวแซมกดให้ดูนะ กด view เห็นไหมนี่ อันนี้มุมมอง อันนี้มุมมองคือซ้ายขวานะครับ กล้องซ้ายกล้องขวา เดี๋ยวกดอีกทีนึง นี่ อันนี้ก็คือมุมมองกล้องด้านล่างแล้ว เวลาเราจอดเทียบซ้ายหรือจอดเทียบขวาเห็นไหมป้องกันล้อ ป้องกันเนี่ย ล้อมันจะเบียดฟุตบาทเนี่ย มุมมองซ้ายขวา เวลาเราถอยไหม มันจะเนี่ยคือสมมติเนี่ยนี่คือล้อเรานี่คือล้อเราเนี่ย ฟุตบาทให้เบียด เนี่ยเห็นไหม ก็เก๋ๆดีนะ กดอีกทียกเลิกแล้ว เอาไหม นี่ อันนี้กล้องด้านบน ด้านขวาบน ด้านซ้าย อันนี้ซ้ายบน ขวาบน ต่อไปเป็นมุม อันนี้กล้อง 360 องศา ต่อไปเป็นมุมต่ำ เห็นไหมเนี่ย เวลาถอย ถอยเถยต่างๆ นะ ก็ดูดี โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ หน้าจอตัวนี้มันก็ปรับในส่วนของค่าต่างๆ ได้นะ เมนูหน่อย เนี่ย ตั้งค่า มีบลูทูธอะไรต่างๆ ได้ครบเลย แอร์ไปแบบ auto ด้วยนะ เห็นไหม auto เป็น dual zone ด้วย แยกซ้ายขวานะ รีโมทให้ 2 ชุดครบๆนะ แล้วก็มีอะไรครับเนี่ย 4 wheel ขับ 2 ขับ 4 แล้วก็ขับ 4 เกียร์ต่ำนี่นะ แล้วก็มีอะไรครับเนี่ย ตัวอะไร ตัว suspension ช่วงล่างเนี่ยครับเนี่ย นี่แล้วก็นี่อะไรครับเนี่ย เวลาลงทางลาดชันเนี่ย ต้องการชะลอหน่วงหน่วง อันนี้ก็เป็น USB อันนี้ 12 โวลต์กล้องบันทึกหน้าต่างๆ เนาะ เกียร์ออโต้นะ แล้วก็นี่มี tag เข้าศูนย์อะไรเยอะมากเลย เนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย เห็นไหมเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยเข้าศูนย์ tag เขา เยอะไปหมดเลยนะ ของโตต้าทั้งหมดนะครับ โตต้าทั้งหมดนะ มาดูสำเนาเล่มดีกว่า ปี 2022 นะครับ นั่ง 2 ตอนท้ายบรรทุกมีหลังคานะ 2008 2755 204 แรงม้าอาคเนแคปิตอลเหมือนเดิมนะครับผมนี่เบาะหนังนี่ดูดีนะนุ่มนุ่มนุ่มมากเลยเนี่ยดูเบาะ สวยนะเนี่ยเบาะสวยงาม ส่วนคอนโซลก็จะมีสี เป็นโครเมียมนะอันนี้แล้วก็นี่สีเงินเงินนะก็ดู ความหรูหราดูดีนะมาเดี๋ยวไปกันต่อ ลืมให้ดูมีไฟไหม ไม่มีไฟนะฝั่งคนนั่งไม่มีไฟ ฝั่งคนขับมีไหมอะไม่มีฝั่งคนขับไม่มีอะไร นะไปกันต่อ มา ดู มีแอร์ด้วยสำหรับผู้โดยสารด้านท้ายนะมีแอร์ด้วย นะครับ ที่เท้าแขนมีใส่แก้ว2ตำแหน่งนะ ดูซอกก่อน ชัดเจนนะครับลูกกระบะสวยลูกกระบะสวยลูกกระบะสวย ดึงต่อเนี่ยสวยงามนะสวยเลยดูดี ต่อมาเราดึงดูนี่ก็ได้เห็นไหม ถ้ามันมีการทำสีมาเนี่ยมันจะมีรอยเชื่อมตรงนี้เลยมันจะไม่ชิ้นเหล็กประกบอย่างนี้จะมีรอยเชื่อมแน่นอนนะเห็นไหม นี่คือเป็นเหล็กชิ้นเดียวแล้วเชื่อมติดกันเลยเห็นไหม เนี่ยต้องเป็นแบบนี้นะต้องไม่มีสนิมด้วยนี่นะดู เห็นไหมชัดเจนมากเนี่ยเห็นไหมชัดเจนเลย นะครับมาปิดก่อน สวยๆมาดูเบาะคนขับก่อนลืมให้ดูมันล้มไหมปีก ไม่ล้มนะไม่ล้มไม่ล้มสวยงามนะครับ ลูกค้าดูคัสซี เนี่ยโคตรสวยเลย คัสซีสวยมาก อันนี้มีรอยครูดนะต้องเก็บงานให้นะคัสซีโคตรสวยเลย เนี่ยเห็นไหม diff lock อ๋อไอตัวเมื่อกี้คือ diff lock ตัว diff lock กดใช้งานนะครับ ดูข้างล่างสวยงามนะครับ สวยงาม เนี่ยเซ็นเซอร์หลัง4ตำแหน่งเลยมาพร้อมกล้องหลังข้างหน้า2ข้างหลัง4รวมเป็น6อ่ะดู เนี่ยเผา เห็นไหมดำปีเลยแหนบ แหนบสวย นะ ท่อไอเสียสวยงามนะ มาดูด้านท้ายซะหน่อย ฮึบมา แม็กไลเนอร์โตต้านะครับผม ดูตะเข็บเขาเห็นไหม รอยอาร์คต้องมีแค่2รอยนะ2รอยด้านบน2แล้วคมๆแบบนี้ด้านล่างก็ต้อง2แค่2นะ1อันนี้อีก2มาดู1 2เหมือนกันแล้วก็ตะเข็บ1 2เหมือนกันนะ 4R แล้วก็ 4L ชัดเจนอันนี้สีแต้มจากโรงงานนะสีฟ้าๆแบบนี้นะสวยนะ สวยงามเลย ก่อนมีไฟไหมลองดู ไฟไม่ติดละ LED ไม่ติดนะ มา นี่คัสซีสวยมาก สวยจริงเนี่ยต้องเก็บงานครับประตูหลังซ้ายต้องเก็บ สวยนะครับสวยเลยรอยอาร์คต่างๆสวยงาม ก็ดึงต่อ เนี่ยไล่มาเห็นไหม ไล่มาเลยไล่มาเลยสวยสวย นะ ไล่ต่อเนี่ยดูดีนะสวยงาม แล้วก็ดูเหล็กเห็นไหมเหล็กเหล็กเนี่ยชิ้นเดียวกันนะ 2.8 นะจ๊ะ 2.8 นะจ๊ะ คนนั่งก็เล็กเดียวนิดเดียวนะครับ ซอกต่อสวยเห็นไหม สวยงาม เนี่ยซอกเซิร์กสวยนะ ไปดึงต่อเนี่ย สวยนะสวยงาม ดูเหล็กเห็นไหม เดิมเลยเห็นไหม ไม่มีรอยเชื่อมเห็นไหมสวยงามนะครับ ถุงลม6ลูกนะเอ้ย7ลูกแก้มก็สวยนี่เห็นไหมคอนโซลอันนี้เป็นโครเมียมอันนี้เป็นสีเงินเงินนะเห็นไหมสวยงามจะแบ่งเป็น layer นะเห็นไหมแผงข้างก็เป็น สีเงินไม่ได้โครเมียมนะครับสวยสวย ผ่านเลย รถ3ปีไม่119,000เนาะราคา ถ้ามาแล้วเดี๋ยวแซมลงอัปเดตใต้คลิปวิดีโอชุดนี้ให้นะ อย่าว่าแซมเลยนะที่ราคายังไม่มาแล้วทำไมไม่พร้อมขายเอามาลงคลิปทำไม แซมต้องทำโฆษณาก่อนเนาะให้ลูกค้าสนใจก่อนนะเพราะรถที่มันไปไวไปเร็วจริงๆนอกจากเซลล์จะแข่งแย่งกันแล้ว จะมีพ่อค้ามาซื้ออีกนะแซมเลยต้องรีบทำคลิปวิดีโอนะอย่าว่าแซมเลยนะ คอมเมนต์ได้แต่ว่าอย่าแรงนะเห็นใจแซมด้วยเด้อ นะไงแซมฝากคันนี้ไว้ด้วยก็แล้วกันใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมโทรมา 086 354 3692 นะครับผมรถจอดอยู่ที่โกดังบางนานะมีคันนี้คันเดียว1คันถ้วนไปแล้วทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ